จะพาไปชมรถแห่ที่บริษัทเอกซาวด์ครับว่าทำอะไรบ้างครับผมคันนี้ก็เพิ่งมาถึงวันนี้ครับผมคันนี้มารถแห่จังหวัดบุรีรัมย์ครับจัดฟังก์ชันเต็มหนึ่งคันครับรถแห่บุรีรัมย์คันนี้เป็นสไตล์สิบล้อครับผมครับรอชมว่าจะออกแบบมาแนวไหนครับผมเราก็ต้องทำการรอไปต่อทะเบียนครับผมครับนี่อย่างคันนี้ครับได้ทะเบียนมาแล้วครับผมแล้วก็จะถอดตัวถังนั้นลงครับผมตัวถังนั้นลงยกมาใส่คันนี้ครับเพื่อไปรอต่อทะเบียนครับผมรถแห่ทุกคันที่มาทำของเราครับเราจะมีโครงใส่ให้เพื่อให้ลูกค้าไปทำทะเบียนครับคันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเอาตัวถังลงเพื่อเข้าสู่โหมดผลิตตัวถังรถแห่ต่อไปครับผมไปเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนครับหลายคันมากครับอันนี้เป็นรถแห่อุบลสายันซาวครับผมครับกำลังรอคิวขึ้นโครงสร้างครับผมมาชมฝั่งนี้ครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปิกอัพครับผมคันนี้ปิกอัพสายใต้นะครับผมสายใต้จะมีปิกอัพเข้าไปหนึ่งคันครับคือคันนี้ครับผมครับสำหรับรถแห่สายใต้ของเราเป็นรถแห่สี่ประตูครับฟังก์ชันเบส cardioid ตู้หลังหมุนอีกต่างหากสำหรับคันนี้ครับที่เด็ดเลยคันนี้ครับเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วอีกต่างหากส่วนคันนี้ครับก็กำลังรอคิวงานทำตู้หมุนรอคิวงานทำหมวกครับผมช่างเรามีอะไรแผนกกันไหมครับช่างฝั่งนี้ก็เป็นหน้าที่แต่งหมวกเสริมหน้าแต่งหล่อครับส่วนฝั่งนี้ครับช่างเราครับก็กำลังขึ้นตัวถังครับผมช่างเรามีหลายทีมขึ้นตัวถังครับผมกำลังขึ้นโครงสร้างขึ้นตัวถังครบทุกอย่างครับผมทีนี้ฝั่งนี้ครับนี่ก็เป็นรถแห่ใหญ่ครับผมพอทีมโครงสร้างขึ้นโครงเสร็จครับ ทีมตีโป่งก็จะเข้าไหมครับนี่ครับรูปลักษณ์ลายโป่งครับเริ่มเข้าแล้วครับผมเริ่มเข้ามาเดินเหล็กดูเหล็กตามแบบครับก่อนทำโป่ง เรามีการทำแบบนี้ทุกอย่างนะครับผมก่อนที่โป่งได้ครับผมครับไปไปดูฝั่งนู้นครับผมเป็นไงครับผมโคราชอีกหนึ่งคันนะครับผมไอ้หนุ่มรถแห่คันนี้ครับตอนนี้ขึ้นโครงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับคันนี้ไม่ใช่เสร็จที่ผมว่าครับจะมีเบสหมุนหน้าหนึ่งฟังก์ชันครับทีนี้ขยับมาหนึ่งคันนี่ครับรถแห่ศิลปินอีสานครับหลังจากที่เอาโครงสร้างลงก็ทำการผลิตขึ้นโครงสร้างใหม่ชมกันมีอะไรบ้างข้างในครับผมครับฟังก์ชันรถแห่ตัวนี้มีครบทุกอย่างครับตู้หมุนหลังตู้หมุนหน้าคันนี้ก็มีฟังก์ชันพิเศษทั้งระบบตู้ยื่นครบทุกอย่างครับผมครับแล้วก็พิเศษครับใครที่กำลังขึ้นตัวถังรถแห่ตอนนี้อยากขึ้นเองครับสามารถเข้ามาดูครับการขึ้นโครงการทำงานที่นี่ได้เลยครับสามารถถ่ายรูปได้สามารถลอกแบบได้ทุกอย่างครับสำหรับช่างที่ต้องการทำโครงรถแห่เองครับผมครับทีนี้มาดูคันนี้อะไรครับคันนี้ก็เป็นของรถแห่ นางฟ้าครับหลังจากที่รอมานานครับผมครับหนึ่งครับเราโครงลงครับสอง ไปเข้าคิวต่อทะเบียนตอนนี้ได้ทะเบียนมาแล้วครับก็เป็นการเข้าคิวขึ้นโครงครับผมในคันต่อไปขึ้นโครงคันนี้ครับผมครับอ่ะทีนี้ดูฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้ครับก็เป็นแผนกหมวกครับผมคือแต่ละช่างเรามีทุกทีมงานครับไม่ว่าเป็นช่างขึ้นโครงช่างตีโป่งช่างประตูช่างซุ้มล้อช่างตูดหมุนครับช่างโครงสร้างช่างทำหมวกคือเรามีทุกทีมครับทุกทีมทำแต่งานตัวเองครับขึ้นโครงก็ไม่ทำอะไรขึ้นโครงอย่างเดียวครับนี่ทำหมวกครับนี่ก็ทำแต่หมวกอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรครับชีวิตทำแต่หมวกสี่ห้าเดือนเป็นปีอยู่ในหมวกอย่างเดียวครับสำหรับช่างอาร์มของเราครับนี่ก็เป็นหมวกรถหมวกของรถแท้คันไหนนะป๋า โอ้อันนี้เป็นหมวกของไอ้หนุ่มรถแห่ครับคันนู่นครับคันคันแรกที่ผมว่ากำลังเริ่มตีโป่งครับทีนี้ดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้คืออะไรครับฝั่งนี้ก็ตอนนี้งานเหล็กเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เป็นงานพวกเกียร์เหล็กโป๊สีครับผมนี่ดูฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ก่อนที่จะลงสีพื้นครับเป็นการขัดหน่อยไหมครับขัดเพื่อให้สีพื้นมันติดกับเหล็กได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพอเสร็จแล้วก็จะมีทำทินเนอร์ล้างครับเช็ดเพื่อความสวยงามสำคัญครับการเตรียมพื้นครับผมคันนี้ก็เป็นรถแห่ตุ้มโฮมกาฬสินธุ์สำหรับคันนี้ครับผมครับก็ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังขัดสีครับทำงานรองพื้นใช่ไหมครับนี่ขัดสีเก่าออกแทบหมดเลยนะครับเพื่อในงานที่สวยงามครับผมสำหรับรถแห่คันนี้ครับผมพ่นทินเนอร์ครับแล้วก็ล้างคราบน้ำมันน้ำมันออกครับเพื่อทำการพ่นสีรองพื้นครับผมส่วนคันนี้ครับนี่คันนี้ เป็นรถแห่ชาบูครับรถแห่ชาบูตัวนี้กำลัง ไล่เก็บงานไล่เคลียร์เหล็กครับผมที่เราออกครับผมเก็บงานทำความสะอาดทุกอย่างครับผมเพื่อจะมาเป็นขั้นตอนนี้ครับเห็นไหมครับรถแห่แต่ละขั้นตอนกว่าจะมาถึงครับคันนี้รถแห่เป็นใจมิวสิกมาจากจังหวัดอุดรธานีครับผมคันนี้ก็ออกงานไปแล้วหนึ่งฤดูกาลครับผมครับฤดูกาลที่ทำอะไรบ้างครับหนึ่งครับนี่ตู้หมุนครับนี่มาทำตู้หมุนอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำการโป๊สีขัดสีใหม่ทั้งคันครับผมครับ มาครับปิดท้ายวันนี้ขันหมากออดิโอครับผมครับหลังจากที่ออกงานไปช่วงสงกรานต์ครับตอนนี้ครับนำมาครับโป๊สีเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับแรกขันหมากครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับผมครับขั้นตอนต่อไปคือทำสีครับผมก่อนจะทำสีแล้วก็มีการมาดูงานเก็บงานครับผมเพื่อให้งานสมบูรณ์ก่อนที่ทำสีครับตอนนี้ครับพนักงานก็กำลังทำตู้ยื่นครับผมตู้ยื่นออกไปครับสลับเล่นครับคันนี้พิเศษนะครับฟังก์ชันจะมีตู้หมุนครับอีกหนึ่งชุดอยู่ข้างในครับเวลาจอดเล่นก็สามารถหมุนตู้ไปได้แล้วก็จะมีกลางยื่นข้างหน้าไปอีกสลับคันนี้ครับผมอันนี้เป็นรถสิบสองล้อครับผมสามารถ หมุนหน้าแบบนี้ได้นะครับผมรถสิบสองล้อเพราะว่าจังหวะรถมันยาวครับแต่ถ้ารถตระกูลสิบล้อ เราจะหมุนตับเดียวครับอยู่ข้างหน้าคล้ายๆว่าหมุน ตู้ที่แปดดอกหันมาด้านข้างครับเพื่อเสริมการเล่นเวทีได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมครับก็จะวันนี้สำหรับรถแห่ที่กำลังรอรอต่อคิวกับเราครับผมและมีอีกมากมายกำลังเข้ามาครับรถแห่ตอนนี้กำลังเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยครับผมว่าหนึ่งครับลูกค้าออกงานอยู่ครับผมบางคันครับหยุดรับงานแล้วก็รถมาทำก่อนเลยครับผมแต่บางคันก็ยังออกงานอยู่ครับสำหรับรถแห่ครับก็มีหลายคันที่กำลังเข้ามาก็ตรงนี้ก็จะประมาณนี้เราก็พยายามเร่งเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าทันงานออกภาษานะครับผมคุณครับผม